โดยการใช้ยา แล้วก็ ช่วงต่อมาก็ละลายพฤติกรรม ที่ ไม่ถูกต้อง ละลายพฤติความคิดที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ฟื้นฟู สุขภาพ ฟื้นฟู หลังจากนั้นก็เตรียมตัวกลับไปเป็น มนุษย์ผู้เต็มไปด้วยหลักการหลักเกณฑ์แห่งชีวิต นะครับมีข้อปฏิบัติเหมาะสมสำหรับ ฆราวาสในพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทสี่ที่เป็นฆราวาส ทั้งอุบาสกและอุบาสิกา ส่วนศาสนาอื่นก็ คล้ายกันนั่นแหละนะครับ ก็รับมา ละลาย เขาเรียกว่า ล้างพิษ ดีท็อก ล้างพิษ ละลายพฤติกรรม แล้วฟื้นฟู ต่างๆหลักการใช้ของเราก็คือการใช้ ยาก่อน ใช้ยาก่อนทำไมต้องใช้ยาเพราะว่าจะใช้ยาเนี่ยเพื่อ ไปลดความอยากการเสพติดยา การสารเสพติดที่ตัวเองไปกินน่ะถ้าพวกติดเหล้าก็ใช้ยาเลิก ความอยากของสำหรับติดเหล้าติดน้ำกระท่อมก็ใช้ยาเลิกน้ำกระท่อมเลิกอยาก ส่วนยาบ้าก็ใช้ยาให้มันเลิกอยากยาบ้า ให้ลืมไปซะ บางคนก็อาจจะต้องหลับ2 วัน 3 วัน 4 วันเพราะว่าอาจจะหลับเองหลับเพราะฤทธิ์ยาหลับเพราะให้ลืมสัญญา ที่มันเลวร้ายเสียบ้างนะครับกดมันไว้ กดมันไว้ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ยา รักษาอาการโรคเก่าที่เป็นอยู่ คือรักษาถ้าเป็นโรคทางกาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ส่วนใหญ่จะอุ้งเชิงกรานอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบทางเดินอาหารอักเสบภูมิแพ้ไซนัสอักเสบถ้าผู้ชายก็ไซนัสอักเสบเป็นโรคกามโรค เป็นกามโรคเพราะว่าช่วงที่ไปเสพยามา ชีวิตไม่มี กฎเกณฑ์เลย นะครับมันลืมตัว มันมีวิญญาณสัตว์เข้ามาสิงสถิต กลายเป็น ติดโรคมาด้วยถ้าสมสู่กันโดยที่ไม่ได้ มีการป้องกันที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ต้องรักษา บางคน กระเพาะอักเสบก็ต้องรักษาบางคนไซนัสอักเสบก็รักษารากฟันอักเสบก็ต้องรักษา นะครับเพราะฉะนั้นหลักการเหล่านี้คือรักษาทั้งกายทั้งใจ โรคที่เป็นอยู่ก็รักษาให้โรคทางกายส่วนโรคติดยาก็รักษาให้มันเลิกอยากยาซะแล้วต้องกินไปอีกสักระยะหนึ่ง สักระยะหนึ่งแล้วก็อาการทางจิต ที่คนไข้เป็นอยู่ เพราะว่า หลักทางการแพทย์ หลักทางการแพทย์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะแพทย์บูรณาการ ที่ใช้หลักหลากหลายในการวินิจฉัยโรคอย่างกับผมเนี่ย ผมใช้หลักพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นโรคทางจิตกันทั้งนั้นแหละ อย่างน้อยก็ เป็นโรคทุกขเวทนา <laughs> เป็นโรคจิตกลัว ความทุกข์ มีความทุกข์ เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์กันแหละเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคทางจิต มันมี 100% ส่วนคนเป็นโรคทางกายอาจจะไม่ถึง นี่ท่านพุทธทาสเอามาจากพระสูตร สอนไว้นะครับ แล้วก็ผมก็ยึดหลักการเนี่ยบางคนเป็นโรคทางจิตมากจิตเป็นน้อยเจ็บมากน้อย นะครับ ก็เลยก็ต้องรักษาอย่างนี้ รักษา อาการทางจิต อาการทางจิตก็ใช้รักษา แล้วก็วินิจฉัยตามหลักการ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งแพทย์สามารถวินิจฉัยโรคทางจิตได้เบื้องต้น เช่นว่าเป็นโรคทางอารมณ์ เป็นโรคแพนิคเป็นโรค วิตกกังวลอย่างแรงเป็นโรคโฟเบียกลัวสังคม นะครับ กลัวสังคมเป็นโรคไบโพล่าเป็นโรคซึมเศร้า นะครับบางคนมีอาการทางจิตก้าวร้าว นะครับ aggressive ต่อต้านสังคมต่อต้านพ่อแม่ ทุกเรื่องด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ คิดไปเอง ไอ้นี่นะคืออวิชชาความไม่รู้เราต้องแก้ตรงนี้ด้วยก็โดยการใช้ยา จิตบำบัดแล้วครอบครัวบำบัดโภชนาการบำบัด นะครับ ให้ยึดหลัก ของการมีวินัยชีวิต มีวินัยชีวิตถ้าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่จะ รักษาเรื่อง สมรรถภาพทางเพศให้ที่เกิดจากโรคทางจิต เช่นว่าการหลั่งน้ำกามเร็ว premature ejaculation หรือเป็นโรค ED นะครับ เขาเรียก erectile dysfunction คือนกเขาไม่ขัน อันนี้รักษาให้ทั้งนั้น ส่วนคนที่ติดยาเสพติดนานจนสมองเสื่อม จนสมองแห้ง กลายเป็นโรค ดีเมนเชียกลายเป็นโรคความจำเสื่อม กลายเป็นโรคเหล่านี้ก็ต้องรักษาโดยการให้กินน้ำมันปลา รักษาทางเดินอาหารให้ดี สมองที่สอง นี่แหละครับหลักการอย่างนี้เราไม่ใช้หลักการ ความรุนแรง นะครับการสัมผัสกาย ก็สัมผัส ด้วยความอบอุ่นเช่นว่าการ ถ้าเป็นผมเองนะเป็นผู้ชายกับ น้องผู้ชาย ผมก็กับลูกหลานผู้ชายผมก็กอด ก็ จับมือสัมผัสโอบไหล่ นะครับอย่างนี้คือการให้โดปามีนเข้าไปให้ออกซิโทซินขึ้นเพิ่มขึ้นในร่างกาย นะครับ ไม่มีการแตะต้องตัวหรือว่าทำร้าย ไม่มีการ ขัง ไม่มีการ ลงโทษรุนแรงอย่างดีก็แค่อยู่คอกหมี อยู่คอกหมีคนเดียว นะครับแล้วก็ห้ามพูดหยาบเด็ดขาดมึงกูใช้ไม่ได้ที่นี่ ยาเสพติดทุกชนิดห้ามดื่มได้แต่กาแฟ เพราะกาแฟนี่ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติด นะครับ นี่อย่างนี้พูดหยาบไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้แล้วก็ยังมีหัวเราะบำบัด หัวเราะบำบัดออกกำลังกายต้องออกกำลังกายเจริญสติภาวนาฟังเพลงให้ฟังเพลงให้เต้นรำได้หัวเราะบำบัดได้อะไรเนี่ยนะครับ ต้องมีวินัยหมด แล้วสอนให้เข้าใจว่า ถ้าตัวเองเป็นพ่อ มีลูกที่บ้าน ทำไมทำตัวอย่างนี้ ต้องทำตัวให้เป็นไอดอลของลูกให้ได้ ให้เหมือนครอบครัวที่เขา เป็นครอบครัวที่มีคุณธรรม ถ้าเราทำไม่ได้ก็เสียชาติเกิด จงตายไปซะ ตายจากความเป็นคนไปซะ ตายจากความเป็นมนุษย์ไปซะคือตายไง ก็เป็นพวกบัวใต้น้ำติดโคลนตมมันโปรดไม่ได้ ก็ปล่อยให้ตายไปจากความเป็นคนให้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งของสัตว์ ของสัตว์จากภูมิอื่น จากกำเนิดอื่นนะครับ <laughs> อันนี้ก็ว่าอาจจะมีเปรตเข้าไปอยู่อาศัย อาจจะมีสัตว์นรกเข้าไปอยู่อาศัย อาจจะเป็นปีศาจเข้าไปอยู่อาศัย อาจจะเป็นเดรัจฉานเข้าไปอยู่อาศัยขี้หลงขี้ลืม อะไรเงี้ยนะครับพวกเนี้ย ช่างหัวมัน แค่นี้ครับนี่คือหลักการกว้างๆง่ายๆแต่อยู่ต้องอยู่อย่างน้อย 3-4 เดือน นะครับแต่ว่าบางคนไม่จำเป็นต้องถือเกณฑ์นี้เป็นกฎเกณฑ์อะไรมากมาย บางคนเขาเป็นประเภท อัจฉริยะแต่ว่าลืมตัวหลงตนไปหน่อยก็ บางที่เดือนเดียวก็ใช้ได้ นะครับไม่มีอะไรก็กินยารักษาแบบผู้ป่วยนอกสักระยะหนึ่ง นะครับก็แค่นี้ เอาละครับเรามาฟังก็ฟังเพลงต่ออีกสัก2เพลงนะครับ